วันนี้มาอัปเดตสินค้าเข้าสดใหม่กันหน่อย ว่ามีเมนูอะไรบ้าง ลูกค้าต่างก็รอคอยคลิปเด็ดๆ เมนูเด็ดๆจากเราอยู่ใช่ไหมเมนูเด็ดๆเมนูแรกก็คือพุงปลาช่อน ไม่รู้ว่ารอหรือเปล่า แต่อยากนำเสนอ <laughs> และเมนูต่อไปนะคะ เป็นหมูป่าแท้หั่นชิ้น หมูป่าแท้หั่นชิ้นของเรานะ เป็นเกรดรวม เกรดรวมหมายถึงเกรด A และเกรด B มารวมกันแล้วนำไปหั่นชิ้น ก็จะได้หั่นชิ้นออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นำไปผัดไปแกงฉีกถุงพร้อมผัดพร้อมแกงได้เลยจ้า และมาถึงเมนูยอดนิยมเมนูถัดไปฮะงูหรือเปล่า เปล่านะคะ ไม่ใช่งูนะจ๊ะไม่ใช่งูนะ ดูให้ดีก่อน ตัวนี้เป็นปลาไหลสุดพรีเมียมนะคะปลาไหลนะคะไซส์ใหญ่เล็กรวมกันนะคะ ไม่ได้คัดเฉพาะใหญ่นะ มีใหญ่มีเล็กปนกันใน1แพ็คนะคะ สินค้าเข้ามาสดใหม่นำมาแพ็คซีลสุญญากาศอย่างดี พร้อมส่งเสิร์ฟทุกบ้านนะจ๊ะไซส์นี้ลูกค้าร้านอาหารนิยมมาก และมาถึงกบกบไปเป็นตัวสดๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ สินค้าเข้ามาสดๆแบบนี้นำมาแพ็คถุงซีลสุญญากาศไป ไซส์นี้เนื้อแน่นเนื้อเยอะขาน่องแน่นมากนะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง สั่งไปแล้วติดใจแน่นอน ท่านไหนที่ไม่ทานต้องขออภัย ร้านอาหารต้องมีเมนูเด็ดเมนูนี้เมนูกบยอดนิยมนะจ๊ะ และมาถึงเมนูนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียว ต้องนำมาพูดซ้ำๆหลายๆรอบนะจ๊ะ กับเมนูนกกระทาของเรา นกกระทาเป็นนกเนื้อเนื้อแน่นมากดูสิดูตัวนะจ๊ะไซส์ประมาณ 6-8 ตัวนะ เป็นตัวเมีย ลูกค้านิยมมากนะจ๊ะ สั่งไปแล้วถึงขั้นกลับมาสั่งซ้ำรับรองว่าเด็ดว่าติดใจนะ มีคุณพี่โลกสวยบอกว่าบาปกรรมไม่บาปกรรมนะคะ กินแล้วอร่อยคือจบทุกอย่างนะคะ และมาถึงอีกเมนูที่อยากจะพูดถึงตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีลูกค้าถามแต่อยากจะบอกนะคะ ตัวนี้เป็นหอยขมนะ แกะเนื้อเรียบร้อย เนื้อล้วน หัวอวบๆอ้วนๆแบบนี้นำไปประกอบเมนูอาหาร แกงส้มหอยขมคือสุดยอดนะ ถ้าท่านไหนไม่กินก็ต้องกินนั่นแหละ เพราะว่ามันอร่อยนะคะ ไปเป็นแพ็คแบบนี้แพ็คครึ่งกิโลนะจ๊ะ อ๋อไม่ได้มีแค่หอยขมนะ หอยเชอรี่ก็มีนะคะ เผื่อท่านไหนต้องการอยากจะใช้ทักมาถามก่อนเนาะ เผื่อสั่งรวมกันไปหลายอย่างจบที่นี่เลยที่เดียวนะจ๊ะ ก็นั่นแหละค่ะวันนี้พามาชมสินค้าอัปเดตเข้าใหม่ ท่านไหนสนใจต้องสั่งนะ หรือไม่ก็กดติดตามไว้ก่อนเผื่อวันหน้าอยากจะกินนะคะ อ๋อตัวนี้เป็นเนื้อปลาบึกนะ ปลาบึกตัดชิ้นเรียบร้อยไปเป็นแพ็คแบบนี้นะจ๊ะ ไม่ต้องเอาเป็นตัวไปตัดเองให้เสียเวลานำเนื้อเป็นแบบนี้เป็นแพ็คแบบนี้พร้อมนำไปประกอบเมนูอาหารที่ต้องการได้เลยนะ รับรองว่าติดใจจ้า แบบนี้ไม่กดติดตามไม่ได้แล้วนะ